สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง แล้วก็มาพบพ้อกับนายฮ่างคนบ้านนา มีเนื้อหาด้านการเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องทุกมื้อทุกเว็นพี่น้อง โดยเฉพาะมื้อนี้ก็มีพี่น้อง เพิ่นได้สอบถามมาส่วนตัว ก็เลยมาขอขยายความผ่านหน้าจอ ผ่านช่องพี่น้อง สำหรับพี่น้องเพิ่นได้สอบถามมาว่า เพิ่นปลูกอ้อยตุลาแต่กลางเดือนแล้ว อ้อยก็สูงประมาณเพียงเข่าแล้ว ก็น่าจะประมาณป่านี้ล่ะพี่น้อง ป่านี้ก็ปลูกช่วงกลางเดือนตุลา เพิ่นว่าควรเอาน้ำใส่ได้ไป เพราะว่าเพิ่นมีบ่อมีสา แล้วก็มีบ่อบาดาลเนาะพี่น้อง ถ้าอ้อยในลักษณะนี้หรือส่ำนี้แล้ว ถ้าพี่น้องมีแหล่งน้ำเป็นของเจ้าของ ก็สามารถปล่อยน้ำใส่ได้แล้วพี่น้อง แฮ่งใส่แฮ่งมือสิงามพี่น้อง เนื่องจากบ่ได้รอน้ำฝนยาก อ้อยที่เราปลูกช่วงเดือนตุลานี้ ถึงแม้ข้างล่างจะมีความชุ่ม ก็สิได้กินแค่น้ำหมอก เพื่อหล่อเลี้ยงใบ แต่ถ้าพี่น้องมีน้ำมาระบายหรือปล่อยใส่อ้อย ก็สิเฮ็ดให้อ้อยเฮามีความงดงาม แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีพี่น้อง เจริญเติบโตได้เร็ว แตกต่างจากคนที่บ่ได้ใส่น้ำอย่างชัดเจนพี่น้อง กว่าคนอื่นสิท่าฝนในช่วงปลายเดือนกุมภาหรือว่าต้นเดือนมีนา อ้อยพี่น้องถ้าใส่ช่วงธันวาแล้ว เสียสิฮอดกุมภาเนาะพี่น้อง อ้อยพี่น้องเลยเอวไปแล้ว ถ้าฝนมาก็หังมือซัดไปหลายพี่น้อง ก็สิได้เปรียบหมู่ ช่วงเดือนมีนาเมษาของพี่น้อง เผลอๆ พี่น้องบางท่านบางคน อาจสิได้ทำการไถกลบใส่ปุ๋ยแล้ว เนื่องจากอ้อยใหญ่อ้อยงาม ถ้าปล่อยไปสูงกว่านั้น ก็สิเข้ากลบลำบากเนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง อ้อยเดือนกว่าถึง 2 เดือน สามารถระบายน้ำหรือปล่อยน้ำใส่ร่องอ้อยได้ สามารถปล่อยได้แล้ว เพราะว่าอ้อยประมาณเข่าแล้วเนาะพี่น้อง ก็นำความรู้ นำประสบการณ์มาเว้าจากับพี่กับน้อง อยากรู้จักเรื่องใดก็สอบถามกันเข้ามาคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ